เช่น ท่าน หิ้วเข้ามาหนึ่งถุงก็ขอให้กลับทั้งหนึ่งถุงอย่าให้มีเศษ อะไรเหลือทิ้งไว้ในพื้นที่นะครับ สำหรับปริมาณขยะ ห่วงที่ผ่านมาเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ต่ำสุดก็คือห้าร้อยกิโลที่เราต้องจัดเก็บตลอดเส้นทาง นะครับ ตั้งแต่ปากทางกิโลสามจนถึงเลยถึงสามแยกแม่แจ่ม นะครับซึ่งเยอะมาก นะครับเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วสองข้างทางนี่ ก็จะเป็นพวกถุงพลาสติก เศษขวดแก้ว กระป๋อง เครื่องดื่มต่างๆเนี่ย นะครับดังนั้นอุทยานจึงขอความร่วมมือครับขอบคุณครับ
สงกรานต์ที่แบบว่าหน้าร้อนที่คนเขามาคลายร้อนกันมาเล่นน้ำซึ่ง อ่าถ้าคนมาเยอะก็เท่ากับว่าขยะเยอะ ทางพวกผมนะครับ ทีมงานบูชิโดก็เลย นัดเจอกันแล้วก็ พูดคุยกันนะครับนัดเจอกันแล้วพูดคุยกันพูดถึงปัญหาในเรื่องของขยะเพราะว่า อ่าไอ้นักท่องเที่ยวที่ต่าง ต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวนะมามองเห็นขยะมัน มันบ่ค่อยดูงามตาเท่าไหร่ครับและทีนี้ แหล่งท่องเที่ยวพัทยาเมืองฮอดเนี่ยเป็น เป็นแหล่งที่เชิดชูของอำเภอฮอดนะครับถ้า มีขยะ อย่างในโซนของท่านในจุดของท่านขอเก็บใส่ถุงดำแล้วก็ไปวางไว้ตามที่ทางเทศบาลหรือว่า กรมป่าไม้หรือว่ากรมอุทยานเพิ่นจัดที่ไว้ให้นะครับเพราะว่า ขยะเนี่ยมันมีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปีครับแล้วก็ เวลาเขาขี่รถ ผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับมัน มันบัดเจริญตาครับมันบ่ค่อยสวยอะไรมัน หลายๆเข้ามือเข้ามันจะกลายเป็นแหล่งที่ แหล่งที่อ่าเป็นที่กองขยะเนี่ยครับเพราะว่ามันไหลตั้งแต่เหนือพุ่นเลยมาครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเป็นเที่ยวกันสุดเส้นเนาะ อ่าแล้วก็อยากให้ทุกคนมีจิตสำนึกในการ ดูแล ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเราดูแลสถานที่ เอ่อตากอากาศนะครับเพราะว่าคือ คือสถานที่เนี้ย คือมีความสวยงามอยู่ อยู่ไอ้คงต่อไปครับ